ไลค์เป็นแสน แอนโทเนีย โพซิ้วโพสต์เปิดใจหลังคว้ามง MUT 2023 ต่างเฮสนั่นเมื่อมงลง แอนโทเนีย โพซิ้ว ผู้เข้าประกวดหมายเลข MUT 31 จังหวัดนครราชสีมา คว้ามงกุฎมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ 2023 ไปเป็นที่เรียบร้อย ล่าสุดวันนี้ วันที่ 21 สิงหาคม 66 สาวแอนโทเนีย ได้โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว @พอซิล มีใจความบอกว่า Still can't believe this happened. Absolutely surreal. Thank you to everyone that made this day happen for me. Thank you for believing in me and my potential to grow into who I am today. Thank you to my team and my family for sticking with me throughout this journey. I am just another girl with a dream and a passion. A girl who dare to dream the unlimited dream and go beyond my boundary. I hope I can be an example to everyone and a guiding light for you to follow your dream with courage, strength and passion. The only one that can stop you is yourself. Use your power and your voice to inspire and be a force for good to the people around you. I promise you that I will carry this sash across my heart with grace and with pride to represent our country and our people with pride. ยังไม่อยากเชื่อว่าสิ่งนี้เกิดขึ้น เกินจริงที่สุดขอบคุณทุกคนที่ทำให้มีวันนี้ ขอบคุณที่เชื่อมั่นในตัวฉันและศักยภาพของฉันที่จะเติบโตเป็นฉันในวันนี้ ขอบคุณทีมงานและครอบครัวที่คอยอยู่เคียงข้างกันตลอดการเดินทาง ฉันก็แค่ผู้หญิงคนหนึ่งที่มีความฝันและความหลงไหล เด็กผู้หญิงที่กล้าที่จะฝันถึงความฝันที่ไร้ขีดจำกัดและก้าวข้ามขอบเขตของฉัน ฉันหวังว่าฉันสามารถเป็นแบบอย่างให้กับทุกคน และเป็นแสงสว่างนำทางให้คุณได้เดินตามความฝันด้วยความกล้าหาญ ความแข็งแกร่งและความปรารถนา สิ่งเดียวที่จะหยุดคุณได้คือตัวคุณเองใช้พลังและเสียงของคุณเพื่อสร้างแรงบันดาลใจ และเป็นพลังแห่งความดีแก่คนรอบข้าง ฉันสัญญาว่าฉันจะพกสายสะพายนี้ข้ามหัวใจของฉันด้วยความสง่างาม และภาคภูมิใจที่จะเป็นตัวแทนของประเทศของเรา และประชาชนของเราด้วยความภาคภูมิใจ